ถ้าผมถามว่ารถเบนซ์รุ่นไหนที่หล่อที่สุดตลอดกาลคำตอบของหลายคนต้องมีชื่อนี้แน่นอนครับ Mercedes-Benz CLS Class ต้นตำรับรถคูเป้ สี่ ประตูที่เส้นสายเซ็กซี่ที่สุด ตอนออกป้ายแดง คันนี้ราคาป้วนเปี้ยนอยู่ สี่ถึงห้า ล้านบาท แต่วันนี้ความฝันของคุณเป็นจริงได้ง่าย ๆ แล้วครับ เพราะผมเปิดราคาเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คุณพระไม่ถึง เก้า แสน บาท ราคานี้มันเท่ากับ Honda Civic ป้ายแดงตัวเริ่มต้น แต่คุณได้ขับ CLS สองห้าศูนย์ดี ตัวท็อป AMG หลังคาแก้วหล่อกว่ากันเยอะครับ คันนี้เป็นโฉม Facelift ปี สองพันสิบห้า จด สองพันสิบหก แท้ ๆ จุดเด่นคือไฟหน้า Multibeam LED อัจฉริยะ สว่างและสวยมาก ชุดแต่ง AMG Body Styling รอบคัน ล้อขอบ สิบเก้า นิ้วเต็มซุ้ม สีขาว Polar White ตัดกับหลังคาดำ Panoramic Glass Roof ขับไปจอดที่ไหน ใครก็ต้องมองครับ เสน่ห์ของ CLS มันเหลือร้ายจริง ๆ ที่สำคัญคันนี้คือเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดหนึ่ง ลิตร แรงม้า สองร้อยสี่ ตัว แต่แรงบิดมหาศาล ห้าร้อย นิวตันเมตร เหยียบปุ๊บ หลังติดเบาะปั๊บ แต่ประหยัดน้ำมันเหลือเชื่อ สิบห้าถึงสิบหก โลทำได้สบายสบายๆรถศูนย์ Benz Thailand ไม่ใช่รถเกรย์หายห่วงเรื่องอะไหล่และระบบไฟ ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเมตร เฉลี่ยวิ่งแค่วันละ สามสิบถึงสี่สิบ โล รถบ้านดูแลดีมากครับ ฟรีดาวน์ออกรถ ศูนย์ บาท ผ่อนสบายๆ เริ่มต้น หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบห้า บาท แปดสิบสี่ งวด ผ่อน หมื่นเจ็ดพัน ได้ขับ CLS นี่คือโอกาสที่คุณไม่ควรปล่อยผ่านครับ หมายเหตุ ป้ายทะเบียนประมูลไม่ได้ให้นะครับ เดี๋ยวผมสลับป้ายใหม่สวยๆให้ ใครที่อยากสานฝันตัวเองในราคาที่คุ้มค่าที่สุด ทักไลน์หรือโทรมาจองด่วนครับ CLS Diesel ราคาไม่ถึง เก้า แสน ไปไวแน่นอนครับ
มันก็ป่วยน้อยกว่าคนที่น้ำตาลเยอะอย่างนี้เป็นต้นอันนี้
อืม
พอพูดแบบนี้ประชาชนอุ้ยพูดฝั่งประชาชนอย่างเดียวแล้วฝั่งคนจ่ายยาล่ะ
อ่าสำคัญด้วย
เรื่องเดียวกัน
เรื่องเดียวกัน
ขอความกรุณาเลยนะขอความกรุณาคุณเภสัชกรร้านยาคุณหมอคลินิกคุณหมอโรงพยาบาลคุณหมอทุกแห่งในประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
ที่มีความสามารถในการที่จะต้องไปรักษาโรคติดเชื้อต่างๆเนี่ย
อืม
ขอความบายเช่นเดียวกับคุณหมออธิบายอธิบายว่าโรคเหล่านี้ไม่ต้องใช้ยาปฏิชีวนะนะ
ค่ะ
แล้วก็ให้วิธีการรักษาด้วยวิธีอื่นที่ไม่ต้องใช้ยาปฏิชีวนะ
อืม
จริงหมอมีตัวอย่างคนไข้คนหนึ่งนะ
ค่ะ
ไม่ใช่คนไข้ของหมอหรอกเป็นชาวสวิสทั่วโลกคือเราไม่สามารถซื้อยาได้เอง
ค่ะ ค่ะ อืม
ยาปฏิชีวนะนะซื้อไม่ได้ต้องไปหาหมอหมอเขียนใบสั่งยาแล้วเราไปรับยานั่นคือระบบที่เขาใช้ควบคุมการกระจายของยาปฏิชีวนะ
ค่ะ อา ค่ะ
เรื่องที่สองไม่อยากไปใช้ยาปฏิชีวนะ หมายถึงโรคธรรมดาสามัญทั่วไปก็อย่าไปใช้แต่ถ้าเรารู้สึกว่าไข้สูงจังเลยรู้สึกมันอาการมากผิดปกติรู้สึกซึมตัวเย็นเหงื่อออก
อา ค่ะ อืม
โอ้ยไม่สบาย